กราบสวัสดีสวัสดีนะจ๊ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะกับช่อง ถั่ว เน่าปลาพารวยนั่นเองเออวันนี้เราก็ยังอยู่กับเกมยิงปลาภาคสี่กันเหมือนเดิมเนาะอย่างที่เจ๊บอกนะจ๊ะก็ จะเล่นยาวๆเลยภาคนี้เนาะเออจนกว่าอีเวนต์เขาจะหมดไปนั่นเองอ่ะวันนี้เราก็อยู่กับผู้เล่นหนึ่งคนนั่นเอง เออยังไม่เต็มห้องนะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้จะจึ้งหรือทึ่งเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า เออเมื่อวานก็แอบได้มาอยู่นะทุกคนเออวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นี่นะจ๊ะ location ก็จะอยู่มุมซ้ายล่างนะจ๊ะตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วไปเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร อ่ะกด auto ดีกว่านี่เราก็จะอยู่กับด่านเต่ามังกรเนาะเขาก็จะสลับด่านไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเจอด่านที่แบบโอ้โหยิงง่ายก็คือแตกแบบ แตกง่ายนะทุกคน ถ้าเจอด่านที่แบบว่าแข็งก็แข็งพอตัวเลยแหละ โอ้โหรถตุ๊กๆก็มาคูณห้าร้อยคูณเต็ม limit เขาแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าจะแตกให้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง รู้สึกเหมือนว่าจะแข็งแข็งอยู่นะ เออเดาเดาไม่ถูกหรอก นิ่งนิ่งมาก เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็หายิงไปเรื่อยๆก่อนเนาะอันไหนแตกให้ก็เดี๋ยวเขาก็แตกให้เราเองนั่นแหละเออ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่เบสน้อยๆดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันเริ่ม จะหมดเร็วเนาะ อ่ะอันนี้น่าจะเป็นด่านฟินิกซ์นะ อืมนี่ละกันเบสต่ำสุดก็หนึ่งบาทนะจ๊ะเออคนทุนน้อยก็เข้ามาเล่นได้ โหแอบนิ่งอยู่เหมือนกันเนาะอีเวนต์เนี่ย เออถ้ามีผู้เล่นเข้ามาแบบเต็มห้องเล่นนะ คือเขาจะจ่ายดีนะทุกคนแต่ว่าก็จะอยู่ที่รายบุคคลด้วยนะว่าใครจะจะแตกให้ใครแค่นั้นเอง ยังไงวันนี้ อ่ะ แมงกะพรุนมาหนึ่ง อันนี้ซอฟๆไปก่อนนะ อันนี้แค่ซอฟๆน้ำจิ้มน้ำจิ้มมะเนี่ย เออ ตัวจี๊ดจี๊ดเขาเลยอ่ะ อ่ะ มาแล้ว คูณต่อหรือเปล่า น่าจะสูงสุดเขาแล้วแหละ ไม่เขาไม่คูณให้เรานะ มีการห่วงคูณด้วย เออ เราก็จะยิงอยู่แค่นี้แหละ อีเวนต์ตัวบอส อันไหนแตกก็คือได้อันนั้นแหละทุกคน เออ เราไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวล แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวด้วยว่า ถ้าเราได้ตัวบอสใช่ไหม เราได้ตัวคูณเยอะ มันก็ให้เยอะนะทุกคนนะ ถ้าได้ตัวคูณน้อย มันก็ได้น้อยนั่นแหละ ตามเบ็ดที่เราเลือก อืม ยังไม่ให้เท่าไหร่ คนหายไปไหนหมดนะวันนี้ก็คือโหเงียบกริบเลย อ่ะ แตกมาให้แล้วหนึ่ง อีกหนึ่งรอบตุกตุก ตุกตุกก็คือแตกดีกว่าตัวบอสอีกนะเนี่ย เออ ตัวบอสยังไม่ให้เราเลยอะ่ะ แต่เราก็ยิงสลับกันไปนะ ไม่ได้ยิงแค่ตัวใดตัวหนึ่งเนาะ เออ รอบนี้ก็คือแอบเหนื่อยอยู่นะทุกคนเออเพราะว่า มายากอะ่ะ เมื่อวานนี่ยิงมันเลย เออเมื่อวานนี่ไหลมาแบบโอ้โหดีมาก วันนี้ก็คือมีความรู้สึกแอบเฟลอยู่นิดนึงเนาะเพราะว่า เขาไม่ค่อยใจเราหรือว่าเป็นเพราะเราได้แล้วก็ไม่รู้นะทุกคนเออ อ่ะมาอีก เลเซอร์บีมอ่ะได้พวกนี้ก็ยังดีนะ อืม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  ตุกตุกนี่คือแตกมาสองรอบแล้วเนาะเออสามรอบแล้วเนี่ย ตัวบอสยังไม่แตกให้เลยทุกคน เออ แต่เขายังเขาไม่ไม่มีคูณให้เรานะ คืออีเวนต์อ่ะมันมีคูณให้แต่ว่าเขาไม่คูณให้เราเฉยๆเออถ้ามีคูณให้มันก็จะเพิ่มไปอีก อืม โอ้โห เฮ้ยมันจะยังไงวะเนี่ย เออ มา อ่ะรอบนี้คือคูณให้นะได้ฟินิกซ์รอบแรกเออ มาหน่อยเถอะ โอ้ ยาวอยู่นะยาวอยู่นะ อ่ะมารอบที่สอง เออมาสองรอบอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนั่นเอง สองรอบก็ เกือบห้าร้อยอยู่นะทุกคนสำหรับตัวบอสเนาะ ฟินิกซ์ปกติเขาให้ดีนะทุกคนมารอบนี้มาวันนี้คือมันแบบเป็นเฉยๆยังไงก็ไม่รู้นะ โอ้โหยิ่งตัวนี้ยิ่งหนักเลย ถ้าจะไม่ให้ก็คือไม่ให้เลยแหละตัวเนี้ย อ่ะ เออ มาสองอัน มาวัดดวงกับกงล้อกัน อ่า ยังมีสิทธิ์นะทุกคน เออ ก็ ก็ ก็ดีอ่ะ ได้มาหนึ่ง หนึ่งร้อยก็ยังดีเนาะ เออ ยังดีกว่าไม่ได้เนาะ อ่า ซุปเปอร์บอมตามมาอีกนะทุกคน เออ ถ้าเราได้ซุปเปอร์บอม อันนี้เขาจะล็อกปืนแล้วนะ ก็จะไม่สามารถยิงตัวไหนได้ ต้องให้เขาทำหน้าที่เขาให้เสร็จก่อนนะ เราถึงจะยิงตัวอื่นได้เนาะมาแล้วมาแล้วตัวบอส ยังไงดี อ่ะ ยิงตุกตุกดีกว่า เผื่อจะสั่นสะเทือนให้บ้าง โอ้โห เกมนี้ก็คือ โอ้โห เฉื่อยมาก แล้วมันไม่ค่อยสนุกเนาะ เพราะว่ามันไม่ มันไม่มีผู้เล่นเล่นกับเราด้วยแหละ แล้วก็อีกอย่างคือ รอบนี้ก็คือให้ยากเหมือนกัน ให้ยากอยู่พอสมควรแต่เบสหนึ่งบาท เจ๊ไม่ค่อยแบบคาดหวังอะไรมาก เพราะว่ายังไงมันก็ได้เท่าตัวอยู่แล้วอะต่อให้แม่งคูณร้อยคูณสองร้อยมันก็ได้อยู่แค่นั้นแหละ ได้เท่าตัวของมันอยู่แล้ว อืม แต่ว่าถ้าเป็นเบสสอง เบสสี่ เบสหก อะไรเงี้ยมันก็จะเท่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะคูณเพิ่มไปอีกไง สองเท่า สามเท่าก็ว่ากันไปโอ้ยมีคนมาแล้ว เกือบจะเต็มห้องเล่นแล้วนะ ขาดอีกหนึ่งคน เออ ไม่รู้จะสู้เขาได้หรือเปล่า ด้วยความที่แบบมาก่อนเขาแล้ว คะแนนก็เริ่มร่อยหรออ่ะทุกคน เออ แต่เราจะเน้นยิงอีเวนต์ไปก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ยิงอะไรเลย มันก็จะไม่ทันคนอื่นเขาอ่ะ เดี๋ยวรอก่อน น่าจะเปลี่ยนด่านนะ อ่ะ ออกไปแล้ว หนึ่งเหลือหนึ่ง มังกรแดงอีกแล้ว มาแล้วตุกตุก มายิงแข่งกันหน่อย สี่ร้อยคูณสี่ร้อยแล้ว จะแตกให้หรือเปล่าวะเนี่ย รอบนี้ มาหรือยัง มาหรือยัง มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว จะ เป็นเบสสองบาทดีไหม อุ้ยน่าจะหมดเร็วอยู่นะ เดี๋ยวเอาเป็นเบสบาทไปก่อนเนาะทุกคน เออ เพราะว่าไม่รู้เขาจะแตกให้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห แอบแข็งมากเลยอะรอบนี้ ที่ไม่ยิงนี่คือรออีเวนต์เนาะ เออ มา เต็ม limit เขาแล้วแหละ ถ้าเลือกเบสสองนี่ลดหวบเลยนะ <laughs> ไม่มีสิทธิ์ได้ด้วย ถ้าเขาไม่แตกให้เนี่ย เออ แต่ถ้าเขาแตกให้มันก็ยังดีไง เรายังแบบมีทุนต่อไง เออ แต่เราก็เล่นแบบว่าเป็นแนวทางนะ ไม่ได้เล่นแบบหัวหัวร้อนหัวเสียอะไรดุเดือดขนาดนั้น อ่ะ ใครได้วะ โอ้โห กูยิงตั้งนาน บัดซบมาก เราแม่งคูณให้มันอีก เชดโด โอ้โห ไม่คูณให้กูด้วย โอ้โห เฮ้ย อืม มาคูณให้โกกูก่อน เออ เออลงมาอีกแบบนี้แหละสามรอบ อือหือ เมื่อกี้เนี่ยนะโอ้โห จะไม่คาดหวังแล้วแค่กลับมาฉุนกับมันวะ อืมคูณให้อีก บัดซบสุดๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะเป็นเบสสองบาทหมดก็หมดทุกคนเออ เดี๋ยวรอ เหยื่อมาก่อน รอเหยื่อมาก่อน จัดไปเออนี่ หวบเร็วมากคุณพี่ เอ้ยเสียวมากเมื่อกี้โคตรเสียวอ่ะ กลัวไม่ได้ไงเออเพราะมันแย่งกันยิงอ่ะ เสียวจัด หูย รอบนี้จะแตกหรือเปล่า ดูเชิงก่อนเนี่ย โอ้โห เอาซะไปไม่เป็นเลยเมื่อกี้คูณห้าร้อยโอ้โห ถึงไหนถึงกันวะรอบนี้ นี่ อ่ะยิงไปเลยรัวๆ เฮ้ย เอ้ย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 ได้อยู่นะรอบนี้ แตกให้หน่อยมังกร มาเร็วรอบเดียวก็ได้ เออมารอบสุดท้าย โอ้โห กว่าจะได้ตัวนี้ เออดีนะเขายังคูณให้เราเนาะ เออก็คือรอบนี้ก็ ไม่ได้ไม่เสียนะทุกคนเออ ก็ดีแล้วอ่ะ <laughs> ดีที่มันยังได้ทุนกลับมาเนาะ เออก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้มันก็เฉยๆอ่ะทุกคนเออเดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้กันดีกว่าเดี๋ยวไปดูต่อกันเลยพรุ่งนี้ว่า จะมาให้หรือเปล่าพรุ่งนี้ก็ยังเล่นเป็นยิงปลาภาคสี่กันอยู่นะทุกคนนะเออก็เหมือนเดิมเลยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ถั่วด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ต่อในคลิปหน้าวันนี้เจ๊ถั่วต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะก็สวัสดีจ้า